ลูกค้าทุกท่านคะวันนี้นะคะแหม่มจะพาลูกค้าทุกท่านมารับชมที่ดิน 5 ไร่ 44 ตารางวานะคะ พร้อมบ้านสวนสไตล์รีสอร์ททั้งหมด 8 หลังเลยนะคะ จะมีหลังเล็ก 6 หลัง แล้วก็หลังใหญ่ 2 หลังนะคะ ตรงด้านหน้านี้จะเป็นหลังเล็ก 1 2 3 4 5 6 นะคะ ก็คือยาวไปจนเกือบถึงด้านหน้าประตูนะคะ แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นหลังใหญ่นะคะ หลังที่ 1 และหลังที่ 2 ก็จะเป็นหลังตรงนู้นนะคะ เราจะมีบ่อน้ำตรงนี้ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งบ่อน้ำตรงนี้จะเอาไว้สำหรับทำน้ำประปานะคะ ใช้เองเลยนะคะ แล้วก็บ่อที่2นะคะ ทุกคนก็จะเป็นตรงนี้นะคะสำหรับเอาไว้รดน้ำต้นไม้ก็คือทางเจ้าของก็จะต่อท่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อที่2ตรงนี้จะเป็นต้นขี้เหล็ก แล้วก็นี้ต้นมะพร้าว เราก็จะมีต้นไม้เยอะมากๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้แหม่มไปสำรวจมาแล้วนะคะ ก็จะมีอุ๊ยมัลเบอรี่อยู่ข้างบนนี่สุกแล้วทำไมเรามองไม่เห็นตอนแรก อันนี้จะเป็นต้นมัลเบอรี่นะคะ ทุกคนเนี่ยสวยงามมากๆเลยเนี่ยกำลังแดงเลยนะคะ เราไปดูต้นที่ยังไม่แดงนะคะ มีต้นมัลเบอรี่ตรงนี้เกือบ10ต้นนะคะ มีมะขามแล้วก็จะมีมะขามป้อมนะคะ เกือบ10ต้นเหมือนกัน มีลำไยนะคะ จะอยู่ตรงนั้น แล้วก็ต้นคูณ แล้วก็จะเป็นดอกไม้นะคะ เป็น ดอกโป๊ยเซียนนะคะ พืชผักสวนครัว บริเวณนี้นะคะ จะบอกว่ามีต้นสักก็เยอะ ต้นมะม่วง มะพร้าวน้อยหน่านะคะ โอ้โหเยอะหลากหลายมากๆ ถ้าทุกคนสนใจนะคะ อยากจะได้ทำเลที่เป็นบ้านสวนจริงๆเลยนะคะ แล้วก็สะดวกสบายนะคะ แหม่มแนะนำที่ดินแปลงนี้เลย มีเนื้อที่ 5 ไร่ 44 ตารางวานะคะ ขายพร้อมบ้านสวน 8 หลัง พร้อมรีสอร์ทเลย ก็คือจะเป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่2หลัง แล้วก็ขนาดเล็ก6หลังด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นโป๊ยเซียนนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบบ้านสวนแท้ๆเลยนะคะ แล้วก็ดินก็จะดีมากๆนะคะ มีต้นตาลด้วยอยู่ด้านหลัง อันนู้นจะเป็นต้นตาล แล้วก็นี่ต้นมะค่า ต้นมะค่านะคะทุกคน ดอกไม้ก็เยอะ ต้นไม้ก็เยอะนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูข้างหน้ากันดีกว่านะคะอันนู้นเจ้าของสวนเขากำลังทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะมีต้นมะเขือตรงนี้ด้วย เดี๋ยวแหม่มถ่ายให้ดู ผักบุ้งก็ใหญ่มากๆ ในต้นมะเขือ